สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ My Dear Journey ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตพลังงานให้กับชาวธนูประจำปี 2569 นะคะ มาเรามาดูกัน ใต้สำรับได้ไนท์ถือไม้เท้านะคะ ความรู้สึกว่าตัวตนของชาวธนูในช่วงปี 2569 เนี่ย มันค่อนข้างที่จะ มีความเลือดร้อนนิดนึงนะคะ เราค่อนข้างที่จะมีสิ่งที่อยากทำนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลย ปีนี้เป็นปีที่เหมือนชีพจรลงเท้านะคะ ไอ้คำว่าชีพจรลงเท้าไม่ได้หมายความว่าการเคลื่อนที่จริงๆอย่างเดียวนะคะ แต่หมายถึงว่าเพื่อนๆจะมีการกระโดดไปทำสิ่งนั้น สิ่งนี้ สิ่งนู้น ทุกๆสิ่งเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าตื่นเต้น น่าตื่นตาตื่นใจไปหมด หรือบางคนก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์นี่หัวกระไดไม่แห้งเลยนะคะสำหรับปี 2569 เพราะฉะนั้นความรู้สึกว่าปีนี้เราค่อนข้างที่จะมี ความแบบฟื้อฟ้าบค่อนข้างเยอะเลย หมายถึงว่าตัวตนของเราอะ มันจะมีความไม่ค่อยหยุดนิ่ง เต็มไปด้วยพลังของการที่แบบ อยู่เฉยๆแล้วมันจะรู้สึกเบื่อมันเหมือนมันอยากจะต้องทำสิ่งเนี้ย ทำสิ่งนี้เสร็จก็ไปทำสิ่งนี้ต่อ มันจะไม่ค่อยอยากที่จะใช้เวลาเงียบๆอยู่คนเดียว ชอบเข้าสังคม ชอบออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ ไปทำสิ่งใหม่ๆ มีแรงบันดาลใจ มีแรงขับเคลื่อนในตัวเองเสมอในช่วงตลอดปีนะคะ ต้นปีเนี่ยเปิดมาด้วย 7 เหรียญ ก็รู้สึกว่าพลังงานจากปีที่ผ่านมานะคะ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นช่วงปีที่เรารู้สึกว่าการลงทุนลงแรงของเราเนี่ยมันไม่ค่อยได้รับผล อย่างที่เราต้องการสักเท่าไหร่ แต่ว่าชาวธนูไม่ท้อนะ ก็รู้สึกว่าสิ้นปีที่ผ่านมามันเป็นปีของความเหนื่อย เราทำทุกอย่างเลย แต่ว่าไอ้ผลน่ะมันยังไม่เจริญงอกงามอย่างที่เราตั้งใจเห็นไหมคะว่า เราพยายามแบบ ใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินแล้วเล่าแต่มันยังไม่เห็นสิ่งที่งอกงาม แต่เพื่อนๆรู้ไหมว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนพยายามลงทุนลงแรงทำไปเนี่ย มันไม่เสียเปล่านะ เพียงแต่มันยังไม่ถึงจุด มันยังไม่ถึงเวลาที่มันจะงอกงามเท่านั้นเอง และไม่นานค่ะในช่วงเดือนประมาณสัก มีนาเมษา The Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว ไอสิ่งที่เราเคยคิดว่ามันไม่งอกงามงอกเงยเนี่ย วงล้อแห่งโชคชะตากำลังจะหมุนวนให้ชาวธนูที่เคยต้องบากบั่น ตรากตรำกับอะไรที่รู้สึกว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน จะถึงเวลาแล้วที่มันจะได้ ถ้าจากที่เราเคยต้องเหนื่อย จากที่เราเคยต้องแบบ โอ้โหทำหลายสิ่งหลายอย่างด้วยตัวเอง ตอนเนี้ย เรากำลังจะได้รับในสิ่งที่เราควรจะได้รับ มันถึงเวลาแล้วที่ บางคนอาจจะแบบ ได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนได้รับผลกำไรที่มันแบบเฮ้ยเคยลงทุนมานานอะแต่มันยังไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการสักที ตอนเนี้ยมันกำลังจะเปลี่ยนผ่านแล้ว จากช่วงเวลาที่มันเหนื่อยยาก กลายเป็นช่วงเวลาแห่งการเก็บเกี่ยว ทีนี้เรามาระวังนิดนึงช่วงกลางปี เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ5เหรียญ ทีนี้อาจต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์นิดนึง สำหรับอันนี้ก็ไม่ได้พูดถึงสำหรับทุกคนนะคะบางคนละกัน บางคนเนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีคู่เนาะระมัดระวังชัดเจนมากๆเลยว่า เป็นเรื่องที่จะทำให้เราเสียใจ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่าจะเป็นเรื่องของแบบสองรักฉันรับไม่ไหว บางคนอาจจะไม่ใช่เรื่องของการแบ่งใจมีมือที่3ก็ได้ แต่ว่า มันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่า เราไม่ค่อยได้รับการดูแลเอาใจใส่ หรือเขาไม่ได้ให้เวลาเราเหมือนเมื่อก่อน พลังงานมันเด่นมากสำหรับคนที่เป็นแค่คนคุยกัน สำหรับคนที่มีสถานะเป็นคนคุย ในช่วงปี 2569 กลางปี ระมัดระวังว่า Temperance มาคู่3ดาบเนี่ย มันก็จะชัดเจนว่ามันเป็นเห็นสัญลักษณ์ของ Temperance ไหมคะ มันเหมือนกับว่าไม่รู้ว่าเราหรือเขาอะนะ หรืออาจจะเป็นทั้งคู่ก็ได้ที่อาจจะตกลงกันว่า เราคุยกันแบบไม่มีสถานะ มันก็เลยกลายเป็นว่า ต่างคนต่างอาจจะยังเปิดออปชั่นทั้งเลือก มันเป็นความกึ่ง แบ่งรับแบ่งสู้ คือมันมีความรู้สึกว่า ไม่ได้จริงจัง ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่อาจจะมีใครสักคนที่ลงใจมากกว่าอีกคน แล้วมันเลยทำให้รู้สึกว่า มันไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือบางคนอาจจะเป็นในเรื่องของมือที่3จริงๆเลยก็คือ มีสถานะคุยกัน แต่คุยกันแบบที่ชัดเจนว่าคุยกันแค่คนเดียวอะไรเงี้ย แต่มันก็ยากเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนไปลอง เอาไปแมทชิ่งกับสถานการณ์ตัวเองดู แต่สำหรับถ้าเป็นคนโสด ระมัดระวังมากๆว่าคนที่เข้ามาหาเราในช่วงกลางปี อาจจะไม่ได้ดูดีเหมือนกับฉากหน้าที่เขาบอกเรา ภายนอกอาจจะดูเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่ ดูดีเชียวแหละ Temperance คือแบบว่า ดูเป็นเหมือนคนคนนี้ใช่เลย เป็นคนที่โชคชะตาฟ้าส่งมาให้เรา แต่เขาอาจจะยังมีใคร ที่เขายังต้องอุปถัมภ์ค้ำชูดูแล หรือเป็นคนที่เขาไม่ได้บอกเราว่า เขายังมีคน เขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ มันไม่ได้ไปต่อ แต่มันอาจจะยังไม่ได้ขาดกันขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ระมัดระวังสำหรับในเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงกลางปีเนาะ แล้วก็ทีเนี้ยมันจะมา คือเนื่องจากว่าตั้งแต่กลางปีเป็นต้นไปเนี่ย กลางปีเป็น5เหรียญเนาะ ตามมาด้วย Hangman และ7ดาบ เดี๋ยวกวางขอเปิดต่อนิดนึงนะคะว่า Hangman ตามมาด้วย5ถ้วยนะคะ 5เหรียญแล้วก็5ถ้วยต่อ โอเค จริงๆมันค่อนข้างชัดมากๆเลยนะคะสำหรับชาวธนูนะ เรื่องความรักโดดเด่นมากๆในปี 2569 แต่มันดันเป็นความโดดเด่นที่ Hangman ในช่วงหลังจากกลางปีไปเนี่ยก็รู้สึกว่ามันมีความอึมครึมมากๆสำหรับชาวธนูในมิติความรักคือเรื่องอื่นแบบโดนความรักกลบหมดเลยนะคะ ขยายได้คิงถ้วยแล้วก็5ถ้วย คือตัวเราภายนอกดูเหมือนโอเค เราโอเคเราอาจจะบอกเขาว่าเอ้ยเราโอเคแล้วไม่เป็นไร fine I'm fine แต่ภายในใจเป็น5ถ้วยเราเสียใจเราจม อยู่กับความรู้สึกผิดหวัง มันไม่สามารถที่จะ move ความรู้สึกตัวเองออกมาได้ แต่มันคือกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงมันเป็น Hangman คือ เราไม่กล้าที่จะถอย แล้วก็ไม่กล้าที่จะไปต่อแบบเต็มอัตรา มันเลยเป็นความแบบเหมือนอารมณ์เหมือนดึงดึงลังลังฉุดฉุดลังลังกันไว้ ตามมาด้วย7ดาบ ทีนี้ในช่วงปลายปีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ชัดเจนมากๆเลยว่าเรื่องราวที่มันมีอาการปิดๆบังๆซ่อนๆระมัดระวังนะคะ ถ้าใครไปเป็นมือที่3หรือใครที่กำลังจะได้รู้มือที่3มันจะโผล่ตอนสิ้นปีนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นเราหรือเขาหรือใครที่มีเรื่องลับๆล่อๆเนี่ย แล้วมันเป็นความลับๆล่อๆที่แอบเก็บอยู่ในใจ เก็บอยู่ในหัวใจดวงนี้6ถ้วยมันคือความคิดถึง ความคำนึงถึง อาจจะเป็นเราที่เป็นคนที่เขาแอบซ่อนไว้ หรือเขามีคนที่เขาแอบซ่อนไว้ คือมันเป็นไปได้2กรณีมากๆแล้วมันขึ้นด้วย Emperor อีก Emperor คือคนที่มีเจ้าของแล้ว คนที่เป็นมา บางคนอาจ จะมีลูกอยู่กับอีกคนนึงซึ่งเขาอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะบอกเรา เขาอาจจะตัดขาดไปแล้วก็ได้แต่เขาไม่ได้บอกว่าเขามีลูกอยู่กับหรือว่าเขายังต้องดูแลครอบครัวนี้อยู่อะไรประมาณนี้ มันมีความอีลุงตุงนางคาราคาซังเดี๋ยวกวางขอเปิดเพิ่มให้นิดนึงนะคะว่า แล้วชาวธนูควรจะทำอย่างไรถ้าใครรู้สึกว่าพลังงานมัน ไม่ใช่แล้วมันแบบเป็นสัญญาณที่ไม่ดีก็หยุดฟังคลิปนี้ไปก็ได้นะคะกวางก็จะอ่านแบบตรงไปตรงมาตามหน้าไพ่เนาะ แนะนำคือควีนถือเหรียญนะคะ2เหรียญโอเค คิงถ้วย ชัดเจนมากๆแหละว่าความสัมพันธ์ที่เรากำลังจะได้ไปเจอหรือที่เรามีอยู่และเรากำลังจะได้เจอสถานการณ์เนี้ย มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันมีความรักอยู่ในนั้น แต่เราอาจจะต้องเลือก แน่นอนว่าไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่าย2เหรียญก็รู้สึกว่าเราต้องชั่งน้ำหนักเองว่า อะไรคือเส้นทางที่ดีที่สุดของเราแต่ขอให้อยู่บนการตัดสินใจที่ เป็นการรักตัวเองควีนถือเหรียญเนี่ยคืออยู่แบบนิ่งๆสวยๆ ไม่กระตกกระตากไม่ต้องไปโชว์หรือไม่ต้องไปแบบไม่ต้องไปวีนไม่ต้องไปเหวี่ยงไม่ต้องไปแสดงอำนาจไม่ต้องไปอะไรทั้งนั้น ไม่ต้องว่าใคร อยู่ในพื้นที่ของตัวเองสวยๆแค่ปกป้องพลังงานของตัวเองเอาไว้ เราเชื่อเถอะว่า ไม่ว่าจะเป็นความรักนี้ที่ ไม่รู้บางคนอาจจะบอกไม่อยากได้แล้วก็ไม่เป็นไร แต่กวางเชื่อว่าความรักดีๆเนี่ยกำลังรอเราอยู่ ถ้าใครที่คิดว่าเราอยู่สวยๆแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการเอง เป็นไปได้ที่เขาจะจัดการเรื่องของเขาให้จบไม่ว่าเราจะมาทีหลังหรือมาก่อนอะไรก็ไม่รู้ ถ้าเราไม่ใช่ฝ่ายที่ผิดนะ กวางเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้จะยังมีโอกาสไปต่อได้แต่มันต้องไม่ใช่เกิดจาก action ที่เราไปยื้อยุดฉุดกระชากแย่งอะไรกับใครมา แต่มันจะได้มาด้วยความที่เราอยู่แบบสวยๆหล่อๆในพื้นที่ของตัวเองแบบไม่ก้าวก่ายใคร หรือถ้าบางคนบอกว่าไม่ฉันไม่สนใจพลังงานเก่าแล้วเพื่อนๆจะได้คนที่ เป็นเหมือนคนที่เราต้องการอะ เป็นคนที่พร้อม support เป็นคนที่โรแมนติกกติกมาก Knight ถือถ้วยนี่เป็นแบบ อารมณ์เหมือนเจ้าชายขี่ม้าขาวที่พร้อมที่จะดูแลหญิงสาวคนหนึ่งมาพร้อมดอกไม้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะขี่ม้าขาวมา ถ้าใครคิดว่าไม่อยากไปต่อเพื่อนๆจะได้เจอคนใหม่ๆที่ดีแต่ถ้าใครคิดว่าโอเคคนคนนี้เขาไม่ได้แย่เพียงแต่ว่าเขาต้องไปจัดการเรื่องราวของเขา มีโอกาสที่จะพัฒนาต่อได้แต่เราจะต้องอยู่แบบ สวยๆหล่อๆในพื้นที่แล้วก็เห็นคุณค่าของตัวเองแล้ว เขาจะเคลียร์ทุกอย่าง เพื่อเราเองอะ เดี๋ยวกวางขอเปิดในเรื่องของการงานเพิ่มเติมนะคะเพราะว่าอันนี้ความรักขึ้นแรงมากนะคะ ก็เลยกลบทุกอย่างไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวกวางขอเปิด ในเรื่องของการงานแยกเฉพาะนิดนึงนะคะ ขอพลังงานในเรื่องของการงานให้กับชาวธนู ไม่ต้องห่วงเลย ไม่ว่าความรักจะดีไม่ดีอย่างไร โอ้โห แต่การงานคือปังไม่ไหวโอเค ชัดมาก 8 ไม้เท้า 9 ถ้วย แล้วก็คิงถือเหรียญ เพื่อนๆจะมีความมั่นคง ความมั่นคงในการเงิน แล้วก็เป็นการแบบคือ fulfill อะ คือเราเคยคาดหวังที่จะได้สถานภาพทางการเงินแบบไหน เราจะได้แบบนั้น เราเคยคิดว่า เราอยากที่จะแบบมีเท่านี้เราก็จะได้เท่านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยระมัดระวังว่า อะไรคือสิ่งที่เรามุ่งหมายมุ่งหวัง เรามุ่งหวังแค่ไหนเราจะได้เติมเต็มตามนั้น แล้วก็เรื่องของการงานจะพุ่งทะยานมากๆ ปี 2569 เป็นปีที่การงานจะก้าวหน้า เติมเต็มและมั่นคง พูดได้แค่นี้คือพลังงานดีมากในเรื่องของการงานทีนี้เรามาเปิด Whisper of Love ขอไม่เปิดแล้วนะคะ เพราะว่าพลังงานความรักขึ้นมาเยอะมากแล้ว แล้วกวางขอเปิดไพ่ยูนิคอร์นให้นะคะ นี่เก็บก่อนนะ Anger นะคะระมัดระวังแบบ อารมณ์ที่มันจะค่อนข้างที่จะมีความร้อน ความรู้สึกว่าเรื่องของความรักแหละมันกำลังจะนำพานะคะ Awareness นะคะมันเป็นไพ่ของการเตือนทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคระมัดระวังเรื่องของความใจร้อน แล้วก็ระมัดระวังเรื่องที่ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างมากระตุ้น อารมณ์แล้วก็ความรู้สึกทางด้านลบ พยายามตระหนักรู้ตัวเองเอาไว้อยู่เสมอ แล้วก็ขอให้เชื่อมั่นนะคะ ไม่ได้เชื่อมั่นในอะไร ขอให้เชื่อมั่นในความดีงาม ขอให้เชื่อมั่นในความถูกต้อง ความชัดเจน แล้วก็คุณค่าของตัวเอง เมื่อไหร่ที่เราเชื่อมั่น เมื่อนั้นเราจะได้รับสิ่งที่มันคู่ควรนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับชาวธนูนะคะ หวังว่าเราจะได้มาเจอกันในคลิปประจำเดือนเร็วๆนี้ จะพยายามหาเวลามาอ่านให้ได้นะคะ ก็ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดี เป็นปีที่แข็งแรง เป็นปีที่พุ่งทะยานเหมือนกับม้านะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุข ความสดใส สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ